โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่เกม FC Online นะครับเพื่อนๆ ในคลิปนี้นะครับเราก็มาอยู่กับ ฟูลทีมเชลซี อี พี ที่ สี่ กันแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยผมจะให้ดูทีมในปัจจุบันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ขาดแค่ สาม คนนะเพื่อนๆนะ ก็จะมีปีกมีกลางรับนะครับ แล้วก็มีกองหลังนะฮะตอนนี้ก็ประมาณนี้เลยทีมก็เริ่มสวยนะเพื่อนๆ ตอนนี้มูลค่าทีมนะก็อยู่ที่ประมาณ สามแสน เอ็ม นะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาไกลแล้วเนาะ ผมคิดว่า อี พี นี้นะเพื่อนๆ เราน่าจะได้รับนักเตะครบทั้งหมดนะสามอีก สาม ตำแหน่งนะ เดี๋ยวผมดูเช็คดูแป๊บหนึ่ง โอเคเพื่อนๆตามนี้เลยนะครับ ที่ผมได้ทำการซื้อไว้นะ ก็จะมีราฮิมสเตอร์ลิงนะ ริคาโด คาร์บันโย แล้วก็โค้ชมาเกเลเล่นะเพื่อนๆ ส่วนใน อี พี นี้นะครับ เราจะมีเงิน M เนี่ยคือเยอะมากนะ แสนล้านนะ เกือบล้านล้านแล้วนะเพื่อนๆ สายฟรีนะ คือแบบโอ้โหจุกๆนะ แสนล้านนะครับ เดี๋ยวมาดูของกันนะครับ ลอตเตอรี่เนี่ยเรามีทั้งหมดหนึ่งร้อยหนึ่งลูกนะเพื่อนๆ ส่วนการ์ด วี พี ตอนนี้มี หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ใบ ผมคิดว่าถ้ารวมเปิดลอตเตอรี่ด้วยเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะมีประมาณเกือบเกือบร้อยห้าสิบนะเพื่อนๆนะ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ ส่วนการ์ดนักเตะก็ประมาณนี้เลยนะครับ มีอยู่ เก้าสิบเจ็ด ใบ ถ้ารวมลอตเตอรี่ด้วย ก็น่าจะประมาณร้อยนิดๆนะ อันนี้ผมคิดว่าถ้าน่าลุ้นหน่อยก็จะเป็นนี่ครับ หนึ่งร้อยแปด ขึ้นการ์ด ที วาย นะ คิดว่ามีหลักหมื่นแน่ๆ แต่ว่าการันตีบวกเนี่ย อ๋อมีอยู่ใบหนึ่งนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นการันตีบวกห้านะครับ ก็ตามนี้เลย โอเคเดี๋ยวอันดับแรกนะ ผมขออนุญาตนะครับ เปิดการ์ดลอตเตอรี่แล้วกัน จำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง ลูก เดี๋ยวมาดูกันนะเพื่อนๆว่า อี พี นี้นะครับ จากเงินที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย แปดแสนเจ็ด เนี่ย มันจะไปถึงระดับล้านล้านหรือเปล่า เออ นะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ แล้วก็ต่อไปขออนุญาตเปิดการ์ด วี พี อ้าว เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ นะเพื่อนๆ น่าจะเกินไปเยอะอยู่ โอเค เดี๋ยวเปิดเลยนะครับ ขยับไป เก้าแสน แล้วนะ ตอนนี้ ถึง เก้าแสนห้า ไหม เฮ้ย อย่าบอกนะ ล้านล้านเปล่า อืม เป็น เก้าแสนสาม เก้าแสนหก โอ้ย ล้านล้าน ได้มาอีกแสนแปด เฮ้ย เพื่อนๆ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ล้านล้านว่ะ <laughs> นี่เป็นเอ่อครั้งแรกเลยนะ ที่ทำ ไอ ดี สายฟรีแล้วแตะไปถึงขนาดนี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเปิดต่อนะครับ ยังไม่หมดนะ อีก ยี่สิบสี่ ใบ ได้มาเป็น สามหมื่นสี่พัน เป็นล้านล้าน ยังอยู่ล้านล้านอยู่นะตอนนี้นะ เออ ค่าเงินเยอะก็เริ่มงงแล้วนะ โอเค การ์ด บี พี หมดแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็ก่อนอื่นผมขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวกดรับนักเตะที่เราได้ทำการตั้งขายไว้ก่อนนะ ก็จะได้มาเพิ่มอีกหมื่นนิดๆนะครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตใช้ การ์ดคูปองลดนะ จะถึงหมื่นหมื่นสี่ไหมเนี่ย หมื่นสามแปด ห้า โอเค อ่ะ ได้มาหมื่นสาม กดรับเลยแล้วกัน ก็เป็นล้าน หนึ่งล้านล้าน <laughs> งงกับค่าเงินว่ะ เนี่ย ก็เนี่ยตามนี้เพื่อนๆนะ ตอนแรกเรามีแสนนะ ตัดเลขหนึ่งออกไปเนี่ย เรามีเป็นหลักแสนนะ แสนล้านนะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็เป็น อ่า ล้านล้านนะครับ ล้านหนึ่งแสนล้าน เออ ประมาณนี้ เออ เริ่มงง <laughs> โอเค อ่า รับดีไหมอ่ะ ยัง ยังไม่รับนะเพื่อนๆ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดนักเตะก่อนนะครับ เซตแรกหนึ่งร้อย อู้ เปิดได้สามสิบเก้าใบ โอเค ไม่เป็นไร ขออนุญาตเปิดเลยละกัน สามสิบเก้าใบ เดี๋ยว อ่า เปิด อันนี้เซตแรกนะเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาเปิดเซตที่สองต่อนะครับ เดี๋ยวขอเคลียร์นักเตะแล้วก็เดี๋ยวมาเปิดนะ ลุ้นเซตแรกกันก่อนนะตอนนี้ ทั้งหมด สามสิบเก้าใบ ไฟไหม คิดว่าหลักพันอะได้แน่ๆนะเพื่อนๆ อิโมบิเล่ โอ้โห หลักพันจริงๆว่ะ <laughs> พันห้านะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์นักเตะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดแพ็คที่สองนะ กันต่อในเซตที่สองนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเคลียร์นักเตะออกก่อนนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันต่อในเซตที่สองนะเพื่อนๆ อันนี้ก็เหลืออยู่หนึ่งร้อยหกใบนะครับ แต่ว่าเซตที่สองเนี่ยเราจะเปิดได้ทั้งหมด สี่สิบเจ็ดใบ เมื่อกี้โคตรเกลือนะเพื่อนๆ ได้แค่หลักพันนะ เออ แต่ว่าถ้ารวมๆแล้วมันก็ได้หลายหมื่นอยู่แหละ ถ้ามันเอามารวมกันทั้งหมดนะครับ แต่ว่าเซตที่สองเนี่ย ขอแบบเบิ่มๆนะ ต้องหมื่นเอ็ม ไหม ไฟเย็น ใครเอ่ย แอนโทนี แอนโตนิโอ ซิลวา หลักหมื่นนะ ก็กองหลังจากเบนฟิก้านะครับ อันนี้ก็ สี่พัน สามพัน เลวาน ก็ถามคาราฟิโอลีถามว่าเกลือไหมก็ อ่า นิดหน่อยนะ <laughs> เอาก็ยังดีอะยังมีหลักหมื่น น่าจะ สองสามหมื่นอยู่แหละเซตนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะเพื่อนๆ เคลียร์นักเตะอีกรอบเดี๋ยวดูว่าเหลืออีกกี่ใบ เหลืออีก ห้าสิบเก้า ใบ เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์นักเตะก่อนละกันนะ เดี๋ยวเรามาเปิด อ่า ในเซตที่สามกันต่อนะเพื่อนๆนะ โอเคเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ได้ เคลียร์นักเตะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะทำการเปิดในเซตที่สามนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะ เมื่อกี้เซตแรกไม่มีหลักหมื่นนะเพื่อนๆ เซตสองมีหลักหมื่นนะครับ แล้วก็มาดูเซตสามจะมีหลักหมื่นหรือเปล่า มา ไฟ ได้ลุ้นไหมเนี่ย โอ้ยไฟ ไฟเย็นหลักหมื่นแหละ หลักหมื่น หลักหมื่น โอ้ย อาโนสามหมื่นสอง ตีซอนสองหมื่นห้า เอ้า สามหมื่น ห้าหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น โอ้โห แสน เอ็ม อ่า แสนล้านนะครับ ทั้งหมดนี้ <laughs> โอเค ถือว่ามากระดวงแหละ เออ ยังดี ยังดีที่ได้นะ แล้วก็มันก็ เอ้ย การ์ดสุ่ม บี พี อ่ะ โอเค ชิ้นเดียวไม่เป็นไร แล้วก็จะเหลือการ์ดพวกนี้นะครับ เป็นการ์ดที่ โอ วี อาร์ ไม่เยอะนะ ผมก็ยังไม่เปิดไว้เพื่อน เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวมาดูนักเตะนะ ที่เราจะ อ่า ทำการเสริมเข้าทีมกันนะเพื่อนๆ ก็จะตามนี้เลย คาวาโย สเตอร์ลิง แล้วก็โค้ชมาเกเลเล่ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ กดรับนักเตะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในทีมว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เรียบร้อยนะ ตอนนี้เราก็ได้มาครบทั้งหมด สิบเอ็ด คนนะ ในทีมสายฟรีของเรา มูลค่าทีมตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สี่แสน เอ็ม นะเพื่อนๆ ก็เป็นนักเตะในงบกลางๆนะ ไม่ได้แพงแล้วก็ไม่ได้ถูกจนเกินไปนะครับ หน้าเป้าเนี่ยผมใช้เป็นเฟอร์นันโด ตอเรสนะ ส่วน อ่า สามแนวรุกที่ยืนอยู่ด้านหลังตอเรสก็จะมีเมสันเมาส์นะครับ ราฮิมสเตอร์ลิง แล้วก็โจโค ส่วนแดนกลางนะ ผมใช้เป็นโค้ชมาเกเรเล่คู่กับรูทกุลลิตนะครับ แล้วก็ส่วนแบ็กสองข้างเนี่ยผมใช้เป็นกัปตันเดฟนะ แล้วก็แอชลีย์โค ส่วนคู่กองหลังเนี่ยผมใช้เป็นลูลิเกอร์นะครับ ยืนคู่กับริคาโดคาวันโย ส่วนผู้รักษาประตูนะ ก็ใช้เป็นตำนานอีกคนก็คือปีเตอร์เชคนั่นเองครับ จริงๆเนี่ย ผู้รักษาประตูของเชลซีเนี่ยมันมีน่าใช้ก็เยอะนะเพื่อนๆนะ ไม่ว่าจะเป็นปีเตอร์เช็คนะครับ ทีโบกุตัวนะเอดูอาร์เมนดี้ แล้วก็อีกคนนึงก็เป็นกาบาเยโล กาบาเยโลบวกแปดเนี่ยรู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็น ปี วี ที เอ็น อันนั้นก็ เล่นได้ยาวๆเหมือนกันนะ เป็นบวกแปดนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับสายฟรีของเรา อ่า แล้วก็อ่าโอเคเดี๋ยวผม ให้ดูนักเตะที่ผมจะทำการเสริมในเซตต่อไปทั้ง สิบเอ็ด คนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ ผมจะเซตเป็นบวกแปดทั้งหมดนะ เพื่อนๆก็คือ stat เนี่ยผมจะให้ หนึ่งร้อยสามสิบ ขึ้นทุกคนนะ ย้ำว่าทุกคนก็จะมีแค่ แบ็คนะที่งบเนี่ยค่อนข้างที่จะแพง แล้วก็ โอ วี อาร์ ค่อนข้างที่จะน้อยนะเพื่อนๆเนี่ยมันแค่หนึ่งร้อยสิบหกนะ มันจะไม่ถึง stat เอ่อ โอ วี อาร์ มันจะไม่ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ นะ มันจะอยู่แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ส่วนคนอื่นเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะ อย่างแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับ ก็สตาร์ทมาเลย หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เนาะ โอ วี อาร์ มันก็จะตันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่านะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ถ้ายืนตำแหน่ง ซี เอ็ม นะ ประมาณนี้เพื่อนๆ ค่าพลังแม่ง <laughs> อย่างโหดแลมพาร์ดเอาเรื่องจัด ราคา ห้าแสนล้านนะ ก็คือ ห้าแสนล้านเนี่ยไม่แพงนะเพื่อนๆ ก็ทั้งหมดนี้นะ ผมจะทำการ เสริมใน อี พี ต่อไปนะครับ ก็คือขยับอัปเกรดขึ้นมานั่นแหละเพื่อนๆ ก็จะเป็นตามนี้เลย เนาะ อ่าโอเค เดี๋ยวกลับมาดูทีมปัจจุบันของเรานะครับ ตอนนี้ผมก็จะใช้ทีมนี้นะ เล่นไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆนะ เหมือนเดิมนะครับ ขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับสำหรับฟูลทีมเชลซีสายฟรีก็ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ